ผู้ได้รับตำแหน่ง Miss Thailand Universe ประจำปี 2553 เป็นคนที่ 11 ของประเทศไทยได้แก่ หมายเลข 33 ฝนทิพย์วัชระตระกูล เป็น Miss Thailand Universe ประจำปี 2553 ครับ
ทันทีที่สิ้นเสียงประกาศของพิธีกรบนเวทีปี 2553 ประเทศไทยก็ได้สาวงามผู้ครองมงกุฎ
และหมายเลข 31 วัชธรวัฒนากูลเป็นรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สอันดับที่
Miss Thailand Universe เธอคนนั้นก็คือสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่ต่อมาก็ได้กลายเป็นผู้หญิงที่มีข่าวมากที่สุดคนหนึ่งของวงการเลยล่ะค่ะ
1
Come on, you sexy girl. Let's make it to the club. She's got it going on. Gonna be my superstar.
ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลสาวสวยดีกรีมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2553 คนนี้เกิดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2533 เธอเป็นสาวราศีกรกฎที่เสน่ห์เหลือร้ายจริงๆ เพราะหลังจากคว้าตำแหน่งยิ่งใหญ่ในประเทศไทยแล้ว mission ต่อไปก็คือภารกิจพิชิตมงกุฎบนเวทีมิสยูนิเวิร์สและตั้งแต่เข้าร่วมกิจกรรมกับทางกองประกวดสาวปุ๊กลุกก็ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความแรงมาโดยตลอดเพราะด้วยบุคลิกที่สุดมั่นและสวยเลิศแบบเชิดสั่งได้ทำให้เธอโดดเด่นเป็นที่สนใจของคนไทยและชาวต่างชาติและเธอก็ไม่ได้ทำให้คนไทยผิดหวังแม้จะไม่ได้ตำแหน่ง Miss Universe แต่เธอก็สามารถคว้ารางวัล Miss Photogenic และ Best National Costume มาครองท่ามกลางความยินดีของคนไทยทั้งประเทศ
The winner of Miss Photogenic is Thailand!
And the winner of the National Costume Award is... All right, hold on, I got it right here. The winner is Thailand.
จากนั้นเส้นทางการเป็นนางงามของเธอก็ถูกแทนที่ด้วยการเป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดสีกับการเป็นนางเอกละครเรื่องแรกคุณพ่อหวานแหววที่เธอต้องมาประกบคู่กับพระเอกคาสโนวาวีรภาพสุภาพไพบูลย์ที่เล่นไปเล่นมาทั้งคู่ก็เกิด spark กันจน in love นอกจอ
นี่ คุณอย่ามากวนประสาทฉันได้ไหม ออกไปเลย ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ
ได้ ผมไปก็ได้ ผมเนี่ยประเภทยิ่งไล่ยิ่งอยู่นะหน้ามึนนะหน้ามึนนะ
ปล่อยฉัน
ไม่ปล่อย
คิดว่าจะบังคับฉันได้เหรอ แค่ฉันหลับตาเนี่ยนะ ฉันก็ไม่เห็นหน้าคุณแล้ว
หนูว่าสิ่งที่สำคัญเลยของการเป็นนักแสดงก็คือพัฒนาความสามารถตรงนี้ค่ะก็บทอะไรที่ผ่านเข้ามาหนูก็พยายามที่จะแบบ เปลี่ยนบทบาทแล้วก็พัฒนาในสิ่งที่เราเป็นอยู่อย่างการเล่นละครบางทีก็ต้องปรับเรื่องเสียงก็คือพยายามพัฒนาในทุกๆด้านของการแสดงเรื่อยๆค่ะหนูได้เยอะมากนะคะจากวงการบันเทิงแล้วก็หนูเชื่อว่าทุกๆเรื่องราวที่คนอื่นอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องร้ายแต่ว่าหนูรู้สึกว่าทุกอย่างทำให้หนูโตขึ้นแล้วก็เราก็จะไม่ผิดพลาดในเรื่องที่เราเคยผิดพลาดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นเราอะค่ะแล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งคนจะเข้าใจแล้วก็รู้จักเราจริงๆในแบบที่เราเป็นหนูเพิ่งเข้าวงการมาแค่2ปีคนอาจจะยังไม่เคยเจอตัวจริงหนูแต่วันหนึ่งที่มีคนที่เขาได้เจอเราสัมผัสเราหนูก็เชื่อว่าทุกคนจะรักหนูในสิ่งที่หนูเป็น
เลิกกันได้ไม่เท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของสาวปุ๊กลุกกับหนุ่มวีก็งอนแง่น เพราะไม่นานต่างฝ่ายต่างก็หันหลังทางใครทางมัน บางก็ว่าเพราะความเจ้าชู้ของฝ่ายชาย หรือกระแสข่าวลือเรื่องมือที่ 3 โดยมีตัวแปลกคือสาวแตงโม ซึ่งทันทีที่มีข่าวก็เกิดสงครามน้ำลายโต้กันไปเหน็บกันมา ไม่จบไม่สิ้นจนกลายเป็นเกาเหลาชามโต และยิ่งมาตอกย้ำความแรงกับมิวสิกวิดีโอล่าสุดเพลงทนไม่พอรอไม่ไหวของสาวพัชชา AF ที่หลายๆ คนลงความเห็นว่าเนื้อเรื่องช่างตรงกับชีวิตจริงของสาวปุ๊กลุกมากๆเลยล่ะค่ะ
ขอโทษที่ต้องจากไปสักที มันคงจะดีให้เธอ ไปหาใคร ที่จะทนได้พอเธอรอได้ไหว
ทำไมคุณทำแบบนี้
ถ้าคุณจะคบกัน ทำไมไม่เลิกกับฉัน
ผมเลิกคุณไม่ได้หรอก มันเสียภาพพจน์
ก็หนูว่าจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะตรงกับชีวิตจริงตรงที่ว่าคือหนูรู้สึกว่าจริงๆชีวิตเรามีค่าถ้าเลือกคนที่แสดงด้วยความรู้สึกที่เขาเคยเกิดขึ้นกับชีวิตจริงหนูว่าเราก็จะสามารถถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นตัวนักแสดงเองด้วยก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้ตรง ครบถ้วนทุกเนื้อหาในชีวิตใช่ไหมส่วนเพลงของพี่พัชชาเองที่บอกว่าเราพี่พัชชาก็เคยเจอกับตัวเองก็สามารถเราเหมือนเราก็เหมือนสืบต่อในความรู้สึกตรงส่วนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้คนที่ดู MV แล้วก็ฟังเพลงสามารถอิน ในความเป็นเพลงมากมากขึ้นนะคะคือหนูจริงๆหนูก็อยากให้คนติดตามมากกว่าเพราะว่าก็เป็นการตัดสินใจครั้งแรกที่ยอมเล่น MV เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยตัวตนเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า มันคือความรู้สึกลึกๆข้างในที่เรายังไม่เคยบอกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าหลายๆคนที่เคยเจ็บปวดกับเรื่องราวที่เคยเจอเหมือนกับเราเราอยากให้เขาดูแล้วเขารู้สึกว่า ผู้หญิงต้องสู้สิแบบทำไมจะต้องมาจมอยู่แบบไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆ คนอาจจะมองว่าสาวคนนี้เป็นคนแรง เพราะความที่เป็นคนตรง แต่ลึกๆแล้ว ถ้าใครได้สัมผัสตัวตนของเธอ จะรู้ว่าเธอก็เป็นคนจริงใจ และเต็มที่กับงานทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบหรืองานละคร แต่จะเป็นบทดีบทร้าย ถ้าได้ขายฝีมือ เธอก็พร้อมจะพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ให้แฟนๆได้ชมกันค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ท่านเมตตา ยอมยกเลิกการแต่งงานแล้วล่ะเจ้าค่ะคุณพี่
ว้ายจริงเหรอเจ้าคะแหมดีใจจังเลยอะนี่ ดีใจด้วยจริงๆนะเจ้าคะ
เป็นเพราะน้องทำตามคำสอนของคุณพี่ ทีแรกเนี่ยน้องก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านจะโกรธ แต่ที่ไหนได้คุณพ่อคุณแม่ท่านรับฟังแต่โดยดี น้องคิดว่าต่อไปเนี้ย ท่านคงจะรับฟังความเห็นน้องมากขึ้น น้อง ดีใจจนบอกไม่ถูกเลยล่ะเจ้าค่ะ
ดีใจเหมือนกันเจ้าค่ะ
ขอบคุณคุณพี่มากนะเจ้าค่ะ
แสบแสบเดี๋ยวนี้หัดมีความลับหัดต่อปากต่อคำเหรอฮะ จะตีให้หลังลาย
เดี๋ยวสีไพร โธ่ เอา อยากจะเล่นก็เล่นแต่ห้ามหาเรื่องเดือดร้อนมาให้พี่สีแพรแล้วก็แม่เป็นเด็ดขาด
แต่ว่าถ้าจะเดือดร้อนไปถึงคนที่มันสมควรจะเดือดร้อน ก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ
ใช่จ้า
หนูขอบคุณทุกๆคนที่ แฟนคลับหนูที่เหมือนบางทีมีข่าวหรืออะไรเข้ามาก็เป็นคนกลุ่มเนี้ยที่ไม่เคยหวั่นไหวเลยแล้วก็ยืนยันที่จะอยู่เคียงข้างแล้วก็ บอกว่าคือถ้ารู้จักเราเราจะรักเราเพราะฉะนั้นหนูก็ขอแค่ว่าคนที่ยังไม่เคยรู้จักก็คือมารู้จักกันละกันแล้วก็หลังจากนั้นจะตัดสินว่าหนูเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนนะคะ
I want you to feel the underground.